กับปิดบานนี่กับปิด
อื้อหือได้เวลาย่างแล้ว นี่นะครับเมนูย่าง
ตัวอะไรขึ้นไปบนนั้นน่ะ
กระโลก
ไม่
นก
ย่างเอานะครับย่างเอาปลาไหลนะครับ
แมว
แมว
บีดิ
ไหลมาเข้าปิ้งพอดีเลย
ขัวกินนะกินป่ะ
แมวนะ
เออยังอร่อยเลย
โอ้สุดยอด
แมวมันขึ้นไปบนนั้นได้ไง
เหมือนเนื้อหมาเลย
เออขัวเลยแหละ
ไม่ชอบกินเลยสิ
ย่า
ไปหาอ้อยมากินด้วย
ย่า ย่า
ไอตัวใหญ่ไปแล้ว
แมวมันขึ้นไปบนนั้นน่ะ
พ่ออยู่ไหน
น่าจะอร่อยดีนะครับวันนี้
ตัวพ่อ
ปลาไหลนานะครับ
แมวมันขึ้นไปบนนั้นน่ะหนึ่งตัว
เขาขายกันกิโลสองร้อย
ลุงชิมนะคะมีกี่ตัว
สองร้อย
นับดิ
หมายหมายถึงที่ลุงชิม
จัดไปให้เสียนะครับเช้านี้
บนหลังคา
สองสาม
น่ะแมวมันขึ้นไปบนหลังคา
ห้า หก หกตัว
โอ
เออ
เมื่อ้กี้มีเจ็ด
เจ็ดก็ให้กาไปตัวหนึ่งไงตัวเล็ก
มันบินหนี
บินไปแล้ว
ใช่
โอ้โห
บอกว่าถ้ามันบินทำแบบนี้
อืม
เดี๋ยวมันก็ตายหรอกจบอ่ะ